วันนี้เราจะมาพูดถึงการเล่น carry หรือว่าการยืนเลนมังกรเล็กนะครับผมประเภทของ carry นะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 ของ carry นะครับจะเป็น carry ที่
She's got me upside down again. Just like a roller coaster, never want it over now.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการเล่น carry หรือว่าการยืนเลนมังกรเล็กนะครับผมว่าหน้าที่ของ carry จะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมกด sub ให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับทีนี้เรามาพูดถึงตำแหน่ง carry กันดีกว่านะครับจริงๆอ่ะการเล่นตำแหน่ง carry นะครับจะไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนในตำแหน่งอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบ first pick หรือว่าการอยากเลือกมาเล่นก่อนนะครับเพราะว่า carry ทุกตัวเนี่ยมันจะต้องแบบรอ late game อยู่แล้วนะครับ late game คืออะไร late game คือการยื้อเกมให้มันแบบนานที่สุดให้มากที่สุดนะครับไม่ว่าทีมของเพื่อนๆนั้นจะเป็นฝั่งที่เสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบนั่นเองนะครับและ late game เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนนะครับถ้าทีมของเพื่อนๆเนี่ยได้เปรียบนะครับช่วง late game ของเพื่อนๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8 นาทีนะครับผมแต่ถ้าทีมของเราเนี่ยเสียเปรียบนะครับเราจะอยู่ที่ประมาณ 12 นาที หรือว่ามากกว่านั้นนะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะและทีนี้นะครับถ้าทีมเราได้เปรียบล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าทีมเราได้เปรียบนะครับสิ่งที่ป่าจะทำส่วนใหญ่นะครับคือการเก็บ object นะครับพวกมังกรนะครับหรือว่า dark นะครับเพื่อให้ carry อย่างเราเนี่ยเข้าสู่ช่วง late game ได้ไวกว่าปกตินะครับหรือประมาณสักประมาณ 6 นาทีนะครับผมหลังจากที่เริ่มเกมไปนะไอเทมของ carry นะครับไอเทมของเราเนี่ยจะค่อยๆมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนื่องจากป่าของเรานั้นเก็บ object มาให้เรานั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับไอเทมของเราเนี่ยจะนำ carry ฝั่งตรงข้ามนะครับหรือมี damage มากพอที่จะ fight กับ carry ของฝั่งตรงข้ามนะครับผมมันจะสามารถกดเลน carry ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับถ้าทีมเราเสียเปรียบล่ะจะเล่นยังไงนะครับถ้าเสียเปรียบนะครับตรงนี้จะขอพูดถึงการเสียเปรียบแบบยังไม่ late game นะครับผมกรณีที่ยังไม่มีไอเทมพอที่จะยืนเล่นกับ carry ฝั่งตรงข้ามได้นะครับให้ save ตัวเองเป็นหลักนะครับผมย้ำนะครับว่า save ตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วค่อยๆหาไอเทมจาก creep lane ไปเรื่อยๆนะครับหาจังหวะเล่นกับป่านะครับป่าที่เข้ามาแบบร่วม fight กับเราในเลน carry อะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะได้เงินตรงนี้มาด้วยนะครับผมทีนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกับการยืนเลนที่ยังไม่ late game กันดีกว่านะครับการยืนเลนของ carry นะครับผมไม่ว่าเพื่อนๆจะหยิบตัวอะไรมาก็ตามนะครับถ้าเราเลือกก่อนนะครับยังไงตัวที่เราเลือกก่อนอ่ะมันเป็นตัวที่เราค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วนะครับในตัวนั้นๆนะและอาจจะรู้มากพอว่าฮีโร่ตัวนี้มี skill อะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะ slow ทำ stun หรือ skill ที่เอาไว้ใช้หนีได้โดยไม่ต้องพึ่งแต่ flicker อย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับถ้าจะให้แบบผมยกตัวอย่างก็จะมีพวกฮายาเอลสุ สลิม วิป โทน โจ๊ก ลาวิลนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าฮายาเนี่ยมี skill ที่มัน dash ออกใช่ไหมเอลสูจะมีตัว ulti เพื่อหนีจากช็อตไฟหรือว่าช็อตซวยอะไรพวกนี้ได้นะครับไวโอจะมี skill หนึ่งที่เอาไว้กลิ้งหนีนะครับสลิมก็จะมี skill ที่กระโดดหนีได้นะครับ ส่วนเจ้าวิปเนี่ยจะมี skill ที่มัน dash ออกได้ โทนก็มี skill dash ออกได้นะครับ ยังพอเข้าใจใช่ไหมแต่ทำไมถึงมีโจ๊กกับลาวิลมาด้วยนะครับทั้งที่ไม่ได้มี skill หนีนะครับ ตรงนี้นะครับกรณีของโจ๊กนะครับผมถึงจะไม่มี skill ไว้ใช้หนีนะครับ แต่จะมีตัว skill 2ที่ไว้ป้องกันสถานะนะครับ หรือว่าการ damage ได้ในชั่วขณะหนึ่งนะครับ แล้วก็ ulti ของโจ๊กเนี่ยถ้าคนเล่นเป็นนะครับ จะใช้มันเพื่อทำให้เราเนี่ยไม่ติดสถานะนะครับ แล้วหลังจากใช้ ulti ไปเนี่ยก็ยังทำให้ตัวของโจ๊กเนี่ยออกห่างจากฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ส่วนลาวิลนะครับผม ตรงนี้ถึงจะไม่มี skill หนีนะครับ แต่ในกรณีที่แบบเจอ roam จำพวกแบบแก๊กนะครับ แล้วเพื่อนๆเป็นพวกเดินยังไงก็โดนดึงอ่ะนะครับ จะหยิบตัวนี้มาก็ได้เหมือนกันนะครับผม เพราะ skill ป้องกันของลาวิลเนี่ยสามารถแบบกันดึงของแก๊กได้นะครับ หรือจะหยิบตัวที่กระโดดหนีจากวง fight นั้นๆมาก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่จะเลือกเล่นกันนะครับผม ทีนี้นะครับในหัวข้อเดียวกันนะครับ แล้วเราจะเล่นเข้ากับ roam ได้ยังไง ในเมื่อ roam ไม่ได้ pick มาเพื่อให้เราเนี่ยหาตัวเล่นด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้า roam เล่นเป็นนะครับเขาจะหยิบตัวมาเพื่อป้องกัน carry อย่างเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่า จะใช้ตัวเองเป็นตัวป้องกัน หรือว่าใช้ skill ในการป้องกันไม่ให้เราอยู่ในจุดที่ฝั่งตรงข้ามนั้นอะรุมเราได้นะครับ ตรงเนี้ยจะขอยังไม่พูดถึงว่าควรเป็น roam ตัวไหนนะครับผม แต่มั่นใจได้เลยครับว่ายังไง roam เนี่ยก็ไม่ปล่อยให้เราเล่นยากแน่นอนนะครับ จะทำทุกทางนะครับให้เราแบบยืนเคลียร์เลนได้สบาย และให้เรายืนจ่าย damage ให้สมกับที่เป็น carry ได้นะครับ วงเล็บนะครับ ตรงนี้นะครับคือ roam ที่เล่นเป็นนะ เพราะงั้นนะครับสิ่งที่เราควรระวังนะครับ ไม่ใช่ carry เขานะครับ หรือว่า roam ของเขาสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เป็นป่าของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ หรือว่า mage ของฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ เพราะถึงเราจะรู้ว่าป่าฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ย อาจจะมาจบที่เลนเรานะครับ แต่เขาก็ยังจะสามารถแบบเข้ามาล้วงเราได้นะ แม้เราจะอยู่ในป้อมนะครับผม เพราะเราจะเป็นเป้าหมายของป่าและ mage ของฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ เป็นอาหารอันโอชะนะครับผม เพราะงั้นนะครับ ถ้าโดนล้วงแล้วตายนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ไม่ว่าจะด้วยการแหลมของเราเอง หรือเขาจะล้วงเข้ามายันในป้อมเราก็ตามนะครับ เมื่อตัวเองเกิดนะครับ ก็กลับมาเคลียร์ creep เลนต่อแค่นั้นเองนะครับผมพยายามเป็นคนคุมเลนนะครับ กรณีนี้ไม่ว่าจะด้วย carry ของเราเองคุมเลน หรือให้ roam เป็นตัวคุมเลนให้นะครับ กรณีที่ carry คุมเลนนะครับผมต้องดูให้เป็นนะครับว่าป่าเขาเนี่ยอยู่ไหน หรือว่า mage เขายังอยู่กลางอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องเดินไปเช็คพุ่มเขาหรือว่าเราต้องเดินไปดูที่เลนกลางนะครับผมให้ดูที่ minimap บ่อยๆนะครับ ถ้าไม่เลื่อนเพื่อดูนะครับ ก็ให้สังเกต minimap บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเลน carry อ่ะหัดดูไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะบางที mage เรานะครับ ไม่ได้บอกว่า mage เขาหายอย่างเงี้ย ก็ให้สังเกต minimap เอาเองนะครับผมหรือถ้า roam เขาไม่ได้เช็คป่าให้เราอย่างเงี้ย เราก็ดูเองมันจะดีกว่านะครับ อย่างน้อยคืออ่ะเราดูแล้วเรารู้แล้วอย่างเงี้ยว่าเขาจบนี้จบนี้เราก็จะได้แบบคอยระวังไว้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าดูแล้วป่าจบคนละเลนกับ carry นะครับและเห็น mage เขายังอยู่ที่เลนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าฮีโร่ที่เพื่อนๆหยิบมานะครับมี damage ที่แรงกว่า carry ฝั่งตรงข้ามนะครับหรือสามารถแบบตอดเขาได้โดยที่เลือดเราไม่ได้ลดมากนะครับก็พยายามตอดไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่แบบช็อตต่อไปเนี่ยเราอาจจะเก็บเขาได้นะครับผมหรือถ้าป่าเราเห็นเขาอาจจะอยากเข้ามา gank ในเลนของเรานะครับอย่าคิดว่าแบบการต่อทุกครั้งนะครับหรือว่าการมี skill ทุกครั้งจะทำให้เราได้ kill นะครับผมให้คิดซะว่าเราแค่ต้องการให้เขาแบบกลับบ้านนะครับไม่ต้องการที่จะให้เขาตายนะครับตรงนี้จะทำให้เรา save ตัวเองได้ดีกว่าการที่แบบว่าการที่เราอยากจะจ่าย skill ไปหมดแล้วเนี่ยแต่ฝั่งตรงข้ามเขาเลือดนิดนึงอ่ะแล้วทีเนี้ยเราไปฝืนนะครับตรงเนี้ยถ้าฝืนแล้วมันได้ kill มันก็ดีไปนะครับแต่ถ้าฝืนแล้วเจอทีมเขาเนี่ยรอเล่นเราอยู่อันเนี้ยคือเราจะตายเองนะครับผมและอาจจะทำให้ป้อมของเรานั้นแตกไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับผมทีนี้นะครับการให้ roam เนี่ยเป็นคนคุมเลนนะครับไม่ใช่ว่า roam เคลียร์ creep เองหรือ roam เก็บ kill ไปเองนะครับผมแต่เป็น <coughs> roam ที่เดินโซนทุกจุดที่ carry อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพุ่มข้างแม่น้ำนะครับหรือบางที roam อาจจะไปอยู่ในช่วง L ไหนสัก L นะครับ ที่ยังเป็นเลน carry นะครับนั่นคือ roam เขาเช็คให้เราแล้วนะครับผมว่าจะไม่มี mage มาเติมหรือว่าป่าเขาไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย ตรงนี้อาจจะทำให้เราแบบเก็บ kill carry ไปได้นะครับแต่ต้องไม่ลืมเช่นกันนะครับว่า roam เขาอาจ จะกำลังมาเสริมนะครับดูเป็นกรณีไปนะเพราะงั้นนะครับเอาเท่าที่เราไหวนะครับไม่ต้องถึงขนาดว่าเข้าไปในป้อมเขานะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะซวยเอานะครับผมทีนี้นะครับเรามาพูดถึงประเภทของ carry กันดีกว่านะครับประเภทของ carry นะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะครับพูดมาตั้งนานเพิ่งจะคิดได้เหมือนกันนะประเภทของ carry เนี่ยเรามาเริ่มในประเภทที่ 1 กันนะครับประเภทที่ 1 ของ carry นะครับจะเป็น carry ที่สามารถเล่นคนเดียวได้นะครับและประเภทที่ 2 คือ carry ขาตายนะครับเรามา พูดถึงข้อแรกกันดีกว่าประเภท carry ที่สามารถเล่นคนเดียวได้นะครับจริงๆมีหลายตัวเลยนะครับในความหมายนี้คือฮีโร่ที่มี skill ที่แบบรุนแรงในระดับหนึ่งแต่ก็ยังมี skill ไว้แบบหนีได้นะครับและถึงแม้ skill อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมี skill ไว้ใช้หนีในกรณีที่มันแบบ ช็อตซวยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่เราก็ยังสามารถออกได้นะครับยิ่งถ้าแบบเอลสูนะ roam เราไม่ต้องยืนทำเลน carry เลยนะครับผมให้ roam ไปวิ่งวุ่นแบบวิ่งวุ่นทั่ว map ได้เลยนะครับไว้ทีมฝั่งตรงข้ามเขาแบบจะมาเอาป้อมเราอย่างเงี้ยเราค่อยเรียก roam เรากลับมานะครับ ส่วน carry ขาตายนะครับเอาง่ายๆก็ฮีโร่จำพวกที่ไม่ค่อยมี skill หนีนะครับมีแต่แค่แบบมีแค่ flicker ยกตัวอย่างก็ประมาณพวกยอนเทลแวนนะครับ ฮีโร่ประเภทนี้ต้องเล่นกับ roam เป็นหลักนะครับ ไม่ว่า roam อยู่ไหนนะครับ carry ต้องอยู่นั่นนะครับผมเพราะแบบถ้าเราแยกจาก roam ปุ๊บเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะโดนล้วงเยอะมากนะครับ มีโอกาสสูงมากเลย และขึ้นชื่อว่า carry นะครับทุกตัวมันบางอยู่แล้วนะครับ ถึง damage จะแรง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทันได้จ่าย damage เนี่ยโดนป่าเขาเข้ามาล้วงอย่างเงี้ยเราตายอย่างเงี้ยนั่นทำให้ทีมเราอ่ะไม่มีตัวฟรีที่ทำ damage จากข้างหลังนะครับผม เพราะงั้นถ้ามี roam ส่วนตัวมันก็จะดีมากนะครับเพราะจะเล่นแบบรู้กันนะครับ หรือพูดคุยกับ roam เพื่อให้ เราได้เล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มาด้วยกัน ถ้าไม่ได้หวังพึ่ง roam มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองเอานะครับผม ทีนี้จะขอเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับฮีโร่ประเภทที่2เนี่ย พวก carry ขาตายนะครับจำพวกยอนหรือว่าเทลนะครับจำเป็นที่จะต้องมี roam ที่หนาจัดๆนะครับมายืนนะครับผม เพราะจะทำให้ยอนหรือเทลเนี่ยสามารถยืนแนวหลังและทำ damage ฟรีได้สบายนะครับผม เพราะถ้าหนาไม่มากพอเนี่ยหลังจาก roam ตายปุ๊บเนี่ยตัวต่อไปฝั่งตรงข้ามที่จะเล็งมาก็คือเรานะครับผม คือจะเป็น carry อย่างเรานะครับ ซึ่งตรงนี้จะไม่เหมือนกับฮีโร่ประเภทที่1นะครับ ซึ่ง roam สามารถเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่า roam ที่เป็น sup จริงๆนะครับ คอยช่วยเหลือ หรือ roam ที่เน้น CC คอยสร้างจังหวะนะครับ หรือว่าอยากจะเอา roam หนาๆมาแบบประเภทที่ 2 ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ roam จะเลือกได้หลากหลายมากกว่านะครับผม ทีนี้นะครับเรามาเข้าถึงในช่วง late game กันนะครับ ตรงเนี้ยผมจะไม่ขอพูดถึงประเภทแล้วกันนะครับผม เพราะถ้าเข้าสู่ช่วง late game เนี่ยฮีโร่ทุกตัวจะมี damage อยู่แล้ว และมี item มากพอที่จะสามารถล้วงเราได้นะครับ หรือเราอาจจะเก็บเขาได้ก็เช่นกันนะครับผม ในช่วง late game นะครับ ไม่ว่าจะในกรณีที่เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับ พยายามทำเลนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กดดันเขาเยอะๆนะครับ แต่ต้องไม่แยกเดี่ยวไปดันนะครับผม เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเห็นว่า carry แยกดันนะครับ เขาสังเกต minimap เนี่ย แล้วเห็นว่า roam เนี่ยเขาอยู่อีกจุดหนึ่งแต่ carry ไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ จะทำให้ป่าเขาเนี่ยเข้ามาล้วงเราได้นะครับ เพราะงั้นถ้าอยากทำเลนนะครับ เอา roam ไปด้วยนะครับผม พกติดกระเป๋าไปด้วยนะครับ จะทำให้เราเล่นง่าย และถ้าทีมเขาจ่าย damage ใส่ roam จนหมดเนี่ย จะทำให้เรามีโอกาสเก็บฝั่งตรงข้ามได้สบายๆนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่มี skill ที่จะจ่ายเรานั่นเองนะครับผม และถ้าเข้าช่วง late game นะครับ พยายามอย่าตายเยอะมากจนเกินไปนะครับ คำว่าอย่าตายเยอะตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ มันหมายถึงการตายเปล่านะครับ ซึ่งเราไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ช่วยเพื่อน แต่เราโดนเก็บโดนล้วงไปแล้วนะครับผม จะทำให้ฝั่งเขาเนี่ยได้เปรียบตรงที่ทีมเราเนี่ยไม่มี carry อยู่ใน fight นะครับ และทีมเราจะไม่มีตัวฟรีที่ยืนจากข้างหลังนะครับ แต่ถ้าตายจากการ fight ใหญ่ แต่เพื่อนร่วมทีมยังทำเกมได้นะครับ อันนั้นไม่ได้ตายเปล่านะครับผม อย่างน้อยเราก็จ่าย damage ไปในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับมา fight ต่อแล้วก็ชนะ fight ไปได้นะครับผม ก็ยังถือว่าดีไปนะครับ แต่ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆที่ เล่น carry เนี่ยได้ทำ damage ฟรีจากข้างหลังจะดีกว่านะครับ ไม่ควรตายก่อน roam นะครับ ไม่ควรตายก่อนคนอื่นนะครับผมให้ได้ฟรีก่อนนะครับผมและอีกอย่างนะครับการ tag creep ป่านะครับ creep เล็กของป่าเนี่ย จะเห็นได้ว่าป่าบางตัวจะไม่ค่อยเอา creep ใช่ไหมถ้าเห็นว่าเขาไม่เอานะครับ เราสามารถไปเก็บได้นะครับ แต่ก็ดูเป็นกรณีกรณีไปนะ ถ้าสังเกตว่า creep เราเนี่ยมันยังชนกันอยู่ แต่เราจะไปตี creep ป่า creep เล็กของเขาเนี่ย อันนี้มันก็ไม่ควรนะครับ ควรจะไปเลือกเคลียร์ creep ของเราก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะถ้าเราดันป้อมไม่ได้นะครับ เราวนกลับมาเอา creep ป่าของเพื่อนนะครับ ไป creep หนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็รอ creep มาชนกันใหม่นะครับ แล้วเราก็ทำเลนกันต่อไปนะครับ หรือไม่งั้นก็ เก็บมังกรเล็กก็ได้นะครับ เพราะว่าเลนของ carry อ่ะมันจะอยู่ฝั่งของมังกรเล็กเสมอนะครับ ในช่วงแบบ rank Plat rank Di อาจจะมีแบบมั่วสลับเลนกันบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าใน rank Con เนี่ยเลนของ carry จริงๆนะครับ จะเป็นจุดของมังกรเล็กนะครับ ซึ่ง carry อย่างเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะไปแบบเคลียร์ creep เลนปุ๊บเราก็ไปเก็บมังกรเล็ก เราไปเก็บ creep เล็กต่ออะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับเล่น carry เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นไป tag เลนกลางนะครับ อันเนี้ยผมว่ามันส่วนน้อยมากนะที่จะวนขึ้นไปเก็บเลนกลางไปเก็บ creep นะครับผมยกเว้นแบบกรณีที่เราจะไปเอาป้อมเขาจริงๆนะครับ หลังจากเราได้ป้อมล่าง หลังจากเราได้ป้อมของ carry ฝั่งตรงข้ามไปแล้วเนี่ย เราจะไปเอากลางไปเอาบนอย่างเงี้ยโอเค อันเนี้ยเราไปได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไป tag creep เลนกลางเขานะครับ ถ้ามันไม่มีใครแบบกันจริงๆอ่ะโอเคเราค่อยไปนะครับผมทีนี้นะครับในส่วนของการกันป้อมนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆในช่วงต้นเกมเนี่ยที่เล่น carry นะครับ พยายามสังเกตเลนตัวเองดีๆนะครับ